ให้ข้างรถทางด้านขวาห่างจากแนวกำแพงประมาณ1 เมตรอันนี้คือ ช่องที่เราจะถอยนะให้หัวไหล่เรา เลยเสาต้นนี้ไปประมาณสัก1 เมตร โอเคหยุดก่อนหรือจะให้ หัวไหล่ของพี่เนี่ยนะครับอยู่ประมาณกระถางต้นนี้เลยก็ได้นะจะห่างจากเสาต้นนี้ประมาณ1 เมตรได้แล้วหยุดรถ ยังไม่ชำนาญก็หยุดก่อน พี่จะถอยเข้าจอด ในบ้านพี่อยู่ด้านขวา หมุนพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายฝั่งตรงข้ามหมุนซ้ายให้สุดเลยครับ แล้วก็มองกระจกมองข้างด้านซ้ายมีใครมาไหม ฝั่งตรงข้ามมีไหม ทางด้านซ้ายมือทางแยกมีไหม ไม่มีปลอดภัยแล้วปล่อยเบรกช้าๆมองหน้ารถนะครับอย่าไปชนรถคันสีขาวฝั่งตรงข้ามอย่าไปชนกำแพงฝั่งตรงข้ามแล้วสลับมองกระจก มองข้างด้านขวา ให้ท้ายรถด้านขวาอยู่ตรงกลางช่องมองข้างหน้าที ปล่อยรถไหลกลางยาง กลางแล้วหยุดเลยสวยครับพอคืนกลับให้ล้อตรง แล้วก็เข้าเกียร์ R ถอยหลัง แล้วก็ปล่อยเบรกให้รถไหลไปช้าๆปล่อยเบรกอย่างเดียวก่อนอย่าเพิ่งหมุนปล่อยเบรกก่อน ปล่อยอีกครับยังไม่หมุนนะเพราะว่าท้ายยังอยู่ห่าง ให้ท้ายรถเข้าไปใกล้ๆก่อนโอเคเริ่มหมุนมาทางด้านขวา โอเคทำอะไรแค่นี้ก่อนไม่จำเป็นต้องหมุนเยอะ โอเคถ้าห่างอีกเนี่ยถ้าห่างอีกก็หมุนขวาอีกหมุนสุดเลยหมุนให้สุด เพราะต้องพยายามให้ท้ายรถด้านขวาชิดเสาต้นนี้ ก็คือเสาต้นที่อยู่ใกล้ ถ้าท้ายรถด้านขวาห่างจากเสาต้นนี้มาก ท้ายรถด้านซ้ายจะไปใกล้กำแพงอาจจะชนกำแพงได้เลยนะโอเคหมุนสุดยางปล่อยเบรกครับ ถ้าห่างจากด้านขวามากพี่ต้องมองด้านซ้ายเลย ปล่อยเบรกครับ ขวาไม่จำเป็นต้องมองมากแล้วมองซ้าย มองซ้ายนะมองซ้ายไว้เลยนะ คราวนี้ถ้าท้ายรถทางด้านซ้ายพ้นเสาแล้วคราวนี้มองขวาทีซ้ายทีสลับกัน เพื่อให้รถอยู่ตรงกลาง โอเคปล่อยรถไหลครับถ้าไม่มีแรงขึ้นเพราะมันเป็นเนินอยู่พี่ปล่อยเบรกให้หมดไม่มีแรงขึ้นพี่ต้องกดคันเร่งนิดนึงกดคันเร่งนิดนึง ช้าๆช้าๆเอาเท้ากลับมาวางที่เบรกช้าๆคราวนี้มองซ้ายขวาให้รถตรง อีก ตรงหยุดขึ้นกลับ ดีครับดีครับโอเค รถตรงดีแล้วคราวนี้ปล่อยเบรกครับ โอเค ปล่อยเบรกนี่ติดร่องตรงนี้ต้องกดคันเร่งนิดนึงมีทั้งร่องระบายน้ำมีทั้งรางประตูและแถมเป็นเนินขึ้นอีกข้างบนก็สูงข้างล่างต่ำ นะพี่นะ บ้านหลายๆคนจะเป็นลักษณะนี้ด้านบนจะสูงด้านล่างจะต่ำนะครับ ช้าๆช้าๆเร่งเบาๆ อีกครับ เบาๆติดนี่ติดนี่ล้อหน้าติดรางประตูอยู่โอเคเท้าอยู่ที่เบรกเอาปล่อยเบรกล้อหลังก็จะต้องขึ้นเนินตรงนี้อีกถ้าปล่อยเบรกแล้วไม่มีแรงขึ้นเนี่ยล้อหลังต้องขึ้นตรงนี้ให้ได้เพราะทางต่างระดับอยู่ โอเค มองซ้ายทีขวาทีนะ ก็โดยประมาณนะ ให้ตัวเราเนี่ยหัวไหล่เราอยู่ประมาณตรงนี้ ลึกมากเกินไปเราก็จะเปิดกระโปรงหลังยาก น่าจะได้แล้วโอเคอย่าเบรกยัง อย่าเบรกนะครับก็ ดึงเบรกมือก่อนเข้าเกียร์ P โอเคนี่คือถอยหลังเข้าจอดในบ้านได้เลยในครั้งเดียวนะ โอเคครับอ้าวขับออกสมมติเราจะขับออกจากบ้าน เหยียบเบรก นะครับแล้วก็เข้าเกียร์ D ได้แล้วก็ลดเบรกมือลง เปิดไฟเลี้ยวซ้าย ปล่อยรถไหลช้าๆนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วมองแยกทางขวามองแยกข้างหน้า มองแยกทางซ้ายค่อยๆไหลไปช้าๆนะครับช้าๆนะลงมาช้าๆครับ พอล้อหน้า พ้นจากรางประตูแล้วต้องกลับมาเบรกนะไม่งั้นรถจะไหลลงไปเลยโอเคเหยียบเบรกก่อน ให้ตัวเราอยู่ประมาณ ต้นมะยมนี้นะครับพอด้านล่างของต้นมะยมเนี่ย จะมี แนวกระถางต้นไม้นะโอเคมองขวาอีกทีนึงไม่มีใครปล่อยเบรกครับ ปล่อยเบรกไม่มีแรงปล่อยเบรกไหมได้ไหมปล่อยเบรกเลย ให้หัวไหล่เราอยู่ตรงต้นมะยมนี่ปล่อยเบรกเอาปล่อยรถไหลด้วยแล้วหมุนซ้ายเลยครับปล่อยรถไหลด้วยปล่อยรถไหลแล้วก็หมุนซ้ายเลย โอเคมองกระจกมองข้างด้านซ้ายว่าพ้นกระถางต้นไม้ข้างล่างไหมพ้นเนาะมองข้างหน้าอย่าชน กำแพงฝั่งตรงข้ามมองรถฝั่งตรงข้ามด้วย